สวัสดีครับพบกับผมเกื้อฟันเกาอีกแล้วเช่นเคยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการฟันเกาเล่าเรื่อง EP ที่ 16 กันแล้วนะครับสำหรับ EP นี้นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องราวของนักเตะคนหนึ่งนะครับที่โชคร้ายสุดๆนะครับเพราะพี่แกเนี่ยโดนนักเตะฝั่งตรงข้ามเหยียบไข่หำนะครับต้องบอกเลยว่างานนี้เลือดสาดเลยทีเดียวนะครับเรื่องราวจะเป็นยังไงนะครับก่อนไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเกื้อฟันเกาก่อนละกันถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลยครับ โดยเรื่องราวเรื่องนี้นั้นนะครับเป็นเรื่องราวของกุสตาโว่ เอ็นริเก้ปราการหลังแห่งทัพฟลาเมงโกในลีกสูงสุดของบราซิลโดยเป็นเกมที่ฟลาเมงโกนั้นนะครับต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโครินเธียนและในเกมนี้นะครับก็มีจังหวะหนึ่งเนี่ยต้องบอกเลยว่าซวยสุดๆนะครับโดยเกิดขึ้นในนาทีที่ 38 โดยพี่เอ็นริเก้ของเรานะครับได้เข้าปะทะกับนักเตะของโครินเธียนและแน่นอนว่าการปะทะครั้งนี้นะครับพี่เอ็นริเก้ของเราเนี่ยก็โดนนักเตะของโครินเธียนนะครับได้เหยียบเข้าไปที่ไข่หำของพี่แกนะครับแบบไม่ได้ตั้งใจเล่นเอาหำฉีกไข่ขาดกันเลยทีเดียวเลือดนี่ออกมาเต็มกางเกงเลยแต่พี่แกนะครับก็ยังกัดฟันสู้วิ่งไปเปลี่ยนกางเกงนะครับแล้วลงมาเล่นต่อแต่สุดท้ายนั่นแหละครับหำเปรียบเสมือนกล่องดวงใจโดนย่ำเข้าไปเหมือนเอาไฟมาเผาทั้งตัวสุดท้ายนะครับพี่แกก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหวนะครับขอเปลี่ยนตัวในที่สุดและรีบไปพบแพทย์เพื่อตรวจเช็คหำโดยทันทีและจบเกมนะครับก็เป็นฝั่งของเจ้าบ้านอย่างฟลาเมงโกนะครับที่ถล่มโครินเธียนยับไป5-1ถือว่ายังดีนะครับสำหรับพี่เอริเก้ที่ทีมแกเนี่ยไม่แพ้แต่แกเสียไข่ไปข้างหนึ่ง <laughs> ไม่ใช่นะครับแค่ฉีกเฉยๆ
เพราะฉันเหงาเหลือเกิน เหงาจนเดินไม่ไหว เหงาจน ปวดไข่ ดัน
ฝ่าวมาฝ่าวมามันสิตายแล้ว และนี่นะครับก็เป็นเรื่องราวของกุสตาโว่ เอ็นริเก้นักเตะสุดช้ำที่หำโดนเหยียบและเพื่อนๆเลยครับเคยมีประสบการณ์เตะฟุตบอลแล้วโดนเพื่อนเตะหำหรือโดนบอลอัดหำหรือเปล่ายังไงก็เล่าให้ฟังในคอมเมนต์หน่อยแล้วกันนะครับส่วนตัวผมนั้นนะครับโอ้โหต้องบอกเลยว่าโดนประจำนะครับแม่งจุกชิบหายนะฮะสุดท้ายนี้นะครับก่อนจะจากกันไปนะครับถ้ารักกันชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องเกื้อฟันเก่าด้วยเด้อนะฮะช่วงนี้นะครับผมอาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่นะครับแต่ผมจะพยายามลงคลิปให้ได้นะครับโอเควันนี้ผมเกื้อฟันเก่านะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
ไอ้เกื้อช่วงนี้กูว่างอ่ะมึงช่วยทำไหม
นี่ไงช่องเกื้อฟันเก่า
เฮ้ยดีไงวะ
เขามีทั้งข้อมูลฟุตบอลเชิงลึกมีทั้งบล็อกเฮฮาแถมสอนเล่นเกมอีกด้วย
เฮ้ย เฮ้ยขนาดนั้นเลย
ไป Subscribe
โอเคเพื่อน
แต่ระวังติดนะ
ไม่ติดไม่ติด
กูจะรอดู
จะไปแต่ว่าหิวข้าวไป
ไปดิไป ไหนมึงบอกไม่ติดไงวะ
กูไม่ติดกูแค่ดูตลอดเฉย
นี่แหละครับช่องเกื้อฟันเก่าถ้าใครชอบก็ไป Subscribe กัน
ผมบอกหน่อยรู้อยู่